เชิญน้องหน่อยสิ โอเคนะน้องยังไม่เล่นตอนนี้ ได้เลยอ้าว
เมื่อกี้พี่ได้เชิญมา
ใช่พี่เชิญพี่จะถามว่าเล่นไหม
โอเค
ถ้าถ้าไม่เล่นพี่จะไปกดโซโล่
หนูไม่ ไม่ไม่หนูหนูนึกว่าคนอื่นหนูกดปหนูกดผิดหนูคือกดเร็วแล้วมือมันไปโดนตรงปฏิเสธอะ
โอ้โห มองพี่เป็นคนอื่นไปซะแล้วอ่ะพี่เป็นคนอื่นคนไกลอ่ะทำยังไงได้อ่ะนะ
ไม่ใช่
เขาได้ปืนแล้วนะ โอ้โห
เอ้าพี่ ไหน
เขาได้ปืนแล้วเขาได้ปืนข้างในข้างในเจ็บอยู่เจ็บอยู่ สวยน้องอ้าว
โอ้หนูไม่เห็นตัวข้างใน
ไม่เป็นไรน้อง
พี่อ่ะ
เราพลาดกันได้ ตะกี้พี่ก็พลาด
ไม่รู้ว่ามีตัวนี้ ไอ้หนุ่มสตาร์เองเกิดขาดนะข้าไม่เห็นเองเฉย
<laughs> ใช่ไหมตะกี้พี่บังคับใจโลแล้วมันไม่ยอม
ๆอุ้ยพี่บนหัวมีคนพี่
พี่เห็นแล้วเป็นเป็นล้านเลยน้องข้างหน้าพี่
ใช่เยอะมาก
อ้าว
โอเคพี่สวย
มีลงมาใหม่
เฮ้ยคนลง
ลงที่ไหนที่น้องหรือที่พี่วะ
น่าจะตรงหนูพี่
ที่พี่ ที่พี่พี่ได้ยินเสียง
เออตรงหนูตรงหนู
อ้าวชิบหายแล้วตรงใครกันแน่ สวย เอ้ยมีอีก วิ่งขึ้นวิ่งลงวะ
หนูด้านล่าง
เอออยู่ข้างล่าง เฮ้ยเครื่องอยู่ข้างบนแล้วน้องโอ้ยโอ้โห
อุ้ยเชี่ย โอ้โหลูกซอง
น้องใจเย็นๆนะ
Don't give up.
พอหนูเปิดทีมแล้วมันไม่ได้ยินอ่ะพี่พี่เป็นรูปไอ้วิทยุสื่อสารใช่
ขอบคุณ I'm recalling a teammate.
ปะ
เหรอมันต้องกดโอ้ยโอ้ย
แต่อัน
โอ้ยโอ้ยอย่ายิงผมครับขอร้องโอ้ยหลบหลบหลบ
Thanks.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอเคไม่ไปแล้วก็ได้ เขาห่วงที่ว่ะน้อง <laughs> ฝั่งนู้นอะ น้อง
เนี่ยเมื่อกี้เมื่อกี้หนูเปิดไม่ได้ยิน
ชิบหายแล้ว ไททันน้องไททัน
ชิบหายแล้ว พี่ยิงมันได้ปะ
พี่อยู่ในบ้านว่ะน้องพี่กำลังติ่มร้อยอยู่เพื่อนก็ติ่มร้อยอยู่กับพี่แหละ
ไม่ใช่ไม่ใช่ พี่
มันวนรอบบ้านอยู่น้อง
มันทะลุเอ้า
เอ้ยน้องมัน
เชี่ยมัน
เอ้า
มันมาหาหนู
มีคนบนไหล่มีคนบนไหล่น้องมีคนบนไหล่ มันวิ่งออกไปแล้ว
เออมันไปแล้วมันไปแล้วไปหาเบอร์สี่อะ number four what happened bro
โอ้ยเดี๋ยว
Watch out! Watch out!
โดนนะโดนนะ
สวยพี่
ทำอย่างนี้ไม่ดีนะ
Nice nice nice
ยิงหลังคนอื่นอะนะ มันก็ต้องโดนทำโทษ สวยมากครับน้อง
มันเข้าวงมันเข้าวง
เข้าวงวะ น้องล่มหลัง
ไปลง สวย
เหล็กตัวนึงอีกตัวนึง ไปไหนแล้ววะเพื่อนยิงตายหรือยัง ตายแล้วตายแล้วตายแล้วเพราะว่าพี่ได้คิวเลยหรือว่าเพื่อนซ้ำวะ เพื่อนซ้ำ น้องเอายาไหมพี่มีแบ่งให้ก้อนหนึ่ง
เอาก้อนหนึ่งพี่ก้อนหนึ่ง
ได้เลยครับแป๊บนึงนะ น้องเสียง
อุ้ย
โอ้ไม่น็อกว่ะ
โอ้ไม่ได้เลยว่ะพี่เล่นเลยเล่นเลย
แล้วเครื่องเคลื่อนย้ายสามมิติก็ไม่มีพี่เล่นไง
เอ้ยมันมันน็อกพี่มันน็อก
มันน็อกเหรอน้องน้องมาเร็วน้องน้องน้อง
หนูชุบตัวเองได้หนูชุบตัวเองได้พี่เล่นเลย
โอเคงั้นพี่งั้นพี่ไปชิดนะ
ไปพี่ชิดเขาเลยชิดเขาเลย
Watch out!
พี่ชิดพี่ชิดเขา พี่ชิดแล้วพี่คิดถึงเขาว่ะตอนเนี้ยทำไงดีน้องพี่ อยาก move on พี่จะ
What the fuck
move on
ฮะ
พี่จะอ้าวพี่เจอแต่อะไรอ่ะอ๋อพี่เจอแต่กล่องเอ้ยชิบ
Awesome.
มันตายแล้วพี่
หาย <laughs> เอาเหรอ
มันโดนยิง
พี่คิวมันน็อกน้องพี่ขอโทษเหลือสองตัวฝั่งนู้น โหมันยิงโคตรเจ็บเลยวะสัตว์ ทำกูขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยฮะ กะจะไปรัดซะหน่อยอ่ะมันอยู่ไหนวะ เฮ้ยพี่เห็นแล้วน้อง ไปบ้านเห็นแล้ว ห้องน้ำ
ห้องน้ำอุ้ยพี่หลังมี
ฮะ
ที่ไหน
ยังจะมีอีกเหรอหลังไหนวะ
ในนี้ใต้มีใต้ใต้เขาพี่
Watch out!
ดรอปดาวปะล่ะ
ใต้เท้าเรา
ไหนวะเอ้ยเห็นแล้วนี่ไงพญาค่ะ
ใช่ไหนพี่
เฮ้ยเหลือตัวเดียวน้องเราเล่นคู่ได้เฮ้ยนี่นี่วิ่งมาแล้วพี่เจอพี่เห็นพี่เห็น
Awesome.
เอ
สวย
Awesome. Awesome.
อ
รักใครเล่ารักใครเล่านี่ไงนี่ไ
We are number one.
โอ
ง
้
We are number one.
ใต้เท้า พญาค่ะ
Chicken winner bro
ไหนดูดิโอ้โห เอาไปสิบเลยเหรอน้อง damage พันสาม โคตรตึง
I made the top three just now.
หุยเพื่อนเขา ได้
Good luck, mates.
เพื่อนเขาได้ top three แล้วเขาขิงเราอ่ะโอ้โหเราเราได้ไก่หนุ้ย
I won my last match.
เออขิงกลับ <laughs> เพื่อนจริงๆก็ไม่ได้จะขิงเราเขาก็มีอะไรให้กดเขาก็กดขึ้นมาเฉย
บ้านใหญ่ทันปะวะบ้านใหญ่บ้านใหญ่
มันใหญ่ใบย่านนะน้อง
บ้านใหญ่หนึ่งคน
โอเคโอเคโอเค เฮ้ยโอ้โหไม่มีปืน
เชี่ยไม่มีปืนพี่ ใช่
เจอแต่กระเบื้องน้อง
เข้าข้างในแล้ว
ชิปแล้วน้องเข้าข้างในเหรอ
ใช่ข้างในไม่มีพี่ มันไปเอาพี่อีกอะ
อ้าวแล้วทำไม แล้วทำไมเล่นผมอะครับ
สวย
แล้วทำไมผมอะครับหืโห คุณเล่นผม ถ้าผมติดหมากฝรั่งทำไง อะไรอะ
ฝั่งนี้มีพี่ฮะ
Watch out!
<laughs> สาสาไปก่อนน้อง
ยังไม่ได้เคี้ยวเลยหมาฝรั่ง
<laughs> ยังไม่ได้เคี้ยวเลยเหรอ เปลี่ยนละเปลี่ยนละ อยู่ตรงกำแพง
ตรง ไหนอะ
Watch out!
กำแพงกำแพงกำแพงพี่ อุ้ย โอ้โห พี่กำลังจะบอกเลยว่า
อะ
พี่กำลังควักเนตแล้วพี่ก็คิดว่ามันน่าจะเนต โอ้ย
โอ้โคตรเจ็บเลยเออ
เออ เออ เอาอีกเบอร์สาม
ฝั่งโน้นมาอีก
Watch out!
เบอร์สาม เอาอีก อัดเข้าไป
ด้านหน้ามีอีกตัวนะคะเพื่อน
ขึ้นมาแล้ว เบอร์สามเล่นก่อน
ไม่เป็นไร
โอ้โห มุมนี้แย่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่
สวยแล้ว สวยแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
พี่พลาดเองแหละน้อง <laughs> ในใจ
เออ
ในใจพี่ก็รู้นะว่านั่งตรงนี้ พี่จะโดนเน็ต พี่กำลังจะควักเน็ตสวนแต่
อุ๊ย
แต่พี่ก็นั่งรออ่ะ พี่ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
เงียบเหรอ
นี่เราพูดตลอดเวลามันยังเงียบอยู่เหรอน้อง
ไม่หมายถึงคนมันเงียบ
อ๋อ ตกใจนี่ถ้า บอกว่ายังเงียบอยู่พี่จะร้องเพลงละ
<laughs>
มอไซค์เพื่อนยิงเปิดไปแล้ว
ใช่
Watch out!
จอดว่ะ มุมพี่ไม่เห็น
เจ็บมาก
มุมพี่ไม่เห็นวะนอกกำแพง สวยน้อง สวยครับ
เสาชุบมีเสาชุบ ตรงหิน ใหญ่พี่
พี่เห็นแล้ว ลงไปแล้ว
เจ็บเจ็บน่าจะชุบเพื่อนเอ้ยไม่ชุบ
โอ้โห ไม่โดนสักนัด
น้องสอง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 เหลือตัวเดียว
สวยสวยสวย เฮ้ย เสาชุบน้อง ตรงเสาชุบเลย
ชุบแล้วเหรอ
ไม่ไม่ไม่วิ่ง
ได้เลยหนูปั๊มยา
ยัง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 เอ้ย โอ้โห ชุบชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว ลงมาแล้ว พี่เห็นล่ม
เออ สวยโบสวย
ซ้ำเลย
ร่มอยู่ตรงไหนอะ
ลงมาหลังบ้านเนาะลง
อ๋อข้างบน
Watch out!
เอ้า ทำไมพี่เห็นลงมาหลังบ้านวะ
<laughs>
หลังหิน หลังหิน หลังหิน
Marked a location.
ล็อกอยู่ล็อกอยู่
พี่ก็ล็อกอยู่อ่ะแป๊บนึงนะ
เบอร์สี่เดินได้นะล็อกอยู่
ทำไมหิน เฮ้ย
เฮ้ยเพื่อนลงเหรอ
เพื่อนมันลงเพื่อนมันลง
มีคนลงพี่
เพื่อนมันลง
อ๋อตัวนี้เหรอเก่งเหรอตัวนี้อ่ะ
ทำไมหินนั้นมัน เอ
หมดปะหมดหมด
อ หมดหมดหมด กูก็ว่าอยู่ทำไมหินมันก้อนใหญ่อย่างว่ามันหลบได้สองมุมเลยเหรอ สักที
มีสองตัวเหรอ
เปล่าตัวเดียว
คนละตี้กันเหรอ
ตัวเดียวตัวเดียว ถ้าบอกว่า <laughs> เราทำประโยชน์อะไรในไฟล์นี้ บอกเลยว่าเท่ากับศูนย์ครับ
<laughs> เราพูดเก่ง
ถูกต้องเราเชียร์อัพ
ใช่
เอางี้ไหม แบบว่านาวนั่ง นั่งยิงไปเลย แล้วพี่นั่งอยู่ข้างๆ แล้วแบบว่าเลื่อนรถเดี๋ยวพี่นั่งหิวให้
โอ้พี่
<laughs> แบบแบบว่าเติมเติมเลือดแบบต่อเนื่องอ่ะ
อย่าเลย หลังหินนะ
หลังต้นไม้ น้อง
Watch out!
ได้ยิงได้สวย
เออนี่ไง หัวเครื่องหรือเปล่า
เอ้าหัวเครื่อง
เรียบร้อย มาคนเดียวละจิบน้ำไม่ชื่นใจก่อนนะ โอ้ย นี่ไง
นี่ไง
โอ้โห นี่ไง หลังหิน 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 เออ อุ้ย อุ้ย
เต็งอ่ะ
เฮ้ย คมไปเปล่า
Help!
โอ้ย โอ้โห น้องโดนหลัง น้องโดนข้างวะ
อยู่ไหนวะ
ข้าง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 
Help!
เราไม่เห็น
ทางแถวแถวทางเนี้ย
Watch out! Watch out!
อ๋อเห็นละ
โอ้ย
Don't give up. Your teammates can still recall you. Watch out!
แป๊บนึงนะ พี่ดูเพื่อนก่อน อ๋อ เพื่อนก็น็อกอยู่เหมือนกัน เพื่อนบอก ตรงเพื่อนก็มีน็อกนาวเห็นปะตรงกำแพง
Marked a location.
อ๋อเห็นละเห็นละ
วิ่งมาแล้ว เออ อุ้ย โอ้ แล้วทำไมต้องเป็นเรนนี่ทุกทีเลยล่ะคะเนี่ย เฮ้ย นาว โอ้โอ้
อุ้ย
อุ้ย สวย สวยจัด
เบอร์สามไปเสาชุบให้หน่อยเพื่อน
นี่ถ้าพี่เก่งได้เท่าน้องนี่
เสาชุบไม่มีเราไปได้อะ
พี่แอคทั้งวันเลยนะ พี่บอกเลยเลย
<laughs> พี่ทำดีๆ
พี่ พี่ พี่ดึงเลย
เอ๊ะทั้งหมดคืออะไร
เออ พี่ พี่ดึงเลย
คืออะไรอ่ะ
พี่ดึงแบบพี่ตึงเลย พี่ดึงตึงเลย โอ้ยโอ้ย
อุ้ยไอ้เหี้ย
โอ้ยกอดเมียไอตัว
ชุบเลยชุบเลยชุบเลยชุบด่วน
ไอตัวที่ เอ้ย ไททันมา โอ้ ไททันเป็นล้านเลยว่ะ
I'm recalling a teammate.
รอเปล่าวะขอบคุณครับเพื่อนระวังไททันด้วย
Thanks. Help!
เอ้า โอ้โหโดน
เกลียด
นี่ไง เค โอ สามสองลอง นี่ไง
เดี๋ยวบินไปเสาให้
ไปเสาไหนวะ
เสาในวงพี่
เสาในวง โอเคได้เลยน้อง อย่าพึ่งนะ ขอเก็บของก่อนนะ
Thanks.
ขอเวลานอก อย่าพึ่งยิงกันนะ
Help!
นี่ไง กูว่าแล้ว
มีตัวชิดด้วย
โห หมดกระสุนหมดพอดีน้อง ไททันมาวะ สวย
ช่วยแล้วเหรอพี่
สวยแล้วเรา พี่มีแค่ยูซี่
เฮ้ยมันเอามันต่อยเพื่อน
มันต่อยเพื่อน โห เพื่อนออกไปแล้ววะ
อ๋อบนเขาเขาหลังหนูพี่
โอเค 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 อุ้ย แม่งเอ้ย อยู่ยากจังวะ
เนี่ยบ้านนี้ไว้ก่อนเลยไปที่อื่นดีกว่า
อยู่ยากจังวะ แม่งเอ้ย
เนี่ยเล่นโคตรยากเลย
อุ้ย โอ้โห แม่งปาไฟมา
โอ้โห
โอ้ยแล้วกูโดนไฟพอดี
มันแปลงร่าง
โดนระเบิด โดน โอเค กอดเมีย
ไม่เป็นไร
สวย เออ กอดเมียนี่ไง
ลาเพื่อนปะวะโทษเพื่อน มีตัวมานะปั๊มยา
ไป สวยสวยสวยเดี๋ยวพี่ดูจอเพื่อนนะ เพื่อนโดนวะ คิดแล้วนะ เออ ยู เอ็ม พี นะ โอ้โห อย่างเป็น เออ
Awesome.
โอ้โทษว่ะเพื่อนปั๊มยาอยู่
ไม่เป็นไร น้องเก่งที่สุดละ
<laughs> มี
<laughs> ตาย ตายแล้วมีหน้าที่อวยอย่างเดียว ตายก่อน อวยก่อน
โอ้มันยิงมันเห็นป่ะ
อุ๊ย มัน
มุมหนูแม่งยิงไม่ได้เว้ย ข้าวก่อนนะพี
ค่รับผม เจอกันครับ ทานข้าวให้อร่อย
พี่ค่ะไปบุยไปบุยโอเค
ครับผม อ่ะ ไปละ น้องเรา